มีเปล่าบูมีปลาเปล่า ได้เปล่าปลาดูดิเมื่อกี้ตัวอะไรโดด ตัวอะไรโดดบู ไหนดำน้ำดูดำน้ำดูเร็วๆเอาปลาขึ้นมาให้แม่ด้วยนะ จะบูงมหอยมาให้แม่ด้วยเร็วๆเร็วๆ มีไหมมีไหมชาบูเจอไหม เจอหรือเปล่าชาบูเจอเปล่า <laughs> เฮ้ยชาบูมันจมน้ำตายแล้วโอ้โอ้โอ้ ชาบูเจอเปล่าเจอเปล่าเจอเปล่า เออชาบูเจอไหมเจอไหม ได้ไหมปลามีไหมปลามีไหม ไหนได้อะไรขึ้นมาได้อะไรขึ้นมาเจอไหมปลาเจอไหม <laughs> เจอเปล่าชาบูเจอเปล่า อืม อืมคาบอะไรขึ้นมาผักบุ้งผักบุ้งไม่ต้องเอาขึ้นมาชาบูไม่ต้องเอาผักบุ้งขึ้นมา ชาบูจับปลาขึ้นมาเร็วชาบู เออได้ไหมปลาได้ไหม อืมเจอไหมเจอหอยเชอรี่ไหม เอามึงคาบอะไรขึ้นมาอย่าบอกนะมึงคาบหอยขึ้นมาจริงๆไงไอ้บู อะบู <laughs> ชาบูแล้วคาบอะไรขึ้นมาลูกดูดิ ชาบูคาบอะไรขึ้นมา แน่ดูก่อนอ๋อนึกว่ามึงคาบหอยขึ้นมาอีกคาบกล้วยขึ้นมาชาบูคาบกล้วยขึ้นมาเหรอ บูบูคาบกล้วยขึ้นมาเหรอไอ้หนกไอ้หนกขวางหัวเลยลึงไอ้บูดื้อบูดื้อมาไม่ อาตบูตะกันไหนอือหือจะปะ ยังยัง ไปเข้ากรงเลย ไปชาบูไปเข้ากรงเลย แม่จะไปอาบน้ำแหละเบี่ยงขี้หน้ามึงน่ะเคลี้ยงใส่หัวมันนี่แหละเคลี้ยงใส่หัวมันอือเคลี้ยงใส่หัวแม่งเลยอืม เหนื่อยยังไปเข้ากรงแล้ว บูไปแม่เข้ากรงแล้วนะ ไปเร็วๆ ไปเข้ากรงกันดีกว่า ไปเข้ากรงเออเข้ากรงเลย ไปเข้ากรงเลยเข้ากรงเข้ากรง เดี๋ยวบูมาไวๆพี่โอเข้าแล้วนะ โบ หาเข้ากรงเลย เออชาบูแม่มันเก่งว่ะมาเร็วๆเข้ากรงเลยชาบูเข้ากรงหนูนี่แล้ว มาไวๆมาเข้ากรงเร็วๆเข้ากรงเร็วๆค่อยออกมาเล่นใหม่เร็วๆมาเร็วแม่จะไปแล้วนะ มา เข้ากรงเร็วแม่จะไปแล้วแม่แม่จะไปอาบน้ำ เดี๋ยวดื้อแม่ไม่รักเลยนะมาไวๆเข้ากรง เร็วมาหอมหน่อยจิมาเร็วๆมาเข้ากรงเร็วจะบูมาเข้ากรงเร็วๆนี่ดื้อด้านเหรอ มาไวๆเข้ากรงให้เร็วเลยเข้าเข้า ตีเลย เออปอกอยู่ในนั้นแหละมึงอะ เออปอกอยู่นั่นแหละ <laughs> แม่ไปแล้วให้ไอโอมันขู่เองอะชะโบเองอะ